สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนนะครับราคาทองคำก็โดนแรงขายกดราคาปรับตัวต่อเนื่องนะครับหลังระหว่างวันนะครับราคาไม่สามารถที่จะดันกลับขึ้นไปมากกว่า 2,195 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็เลยโดนแรงขายกดราคาย่อตัวกลับลงมานะครับมา test ช่วงแนวรับช่วง 2,150 เหรียญซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
พลิกดวงชะตาปีมังกร ด้วยทองและพลังแห่งตัวเลข มูทองเลขมงคล 4289 และ 6395 ออกแบบโดยอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง รับฟรี กล่องใส่ทองสีแดง และสติกเกอร์เลขมงคล ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่2ครั้งโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ 36,400 ซื้ออยู่ 36,500 ส่วนราคาของทางออสสิริฝั่งขายอยู่ 36,461 ซื้ออยู่ 36,506 โต spot อยู่ 2,159 2,160 เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันพุธที่ 13นะครับยังไม่มีการประกาศตัวเลขนะครับก็จะไปเริ่มมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันพฤหัสที่ 14 นะครับช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็มี5ตัวเลขด้วยกันนะครับตั้งแต่ดัชนีราคาผู้ผลิตพื้นฐานนะครับดัชนียอดค้าปลีกพื้นฐานแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตดัชนียอดค้าปลีกแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้ต้องรอติดตามดูในช่วงวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่102เหรียญ.93นะครับก็ถือว่าค่าเงินดอลลาร์ก็เป็นในลักษณะของการเด้งกลับขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงไป test โซนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าลงมาเป็นแท่งจริงๆเป็นแท่งแดงครับลงมาแล้วก็มีแรงซื้อเนี่ยดันกลับขึ้นมาดันแล้วมันทิ้งไส้ถูกไหมครับทิ้งไส้ก็คือดันราคากลับบวกกับปิดด้วยแท่งเขียวตรงนี้ครับบ่งบอกราคามีแรงซื้อแล้วก็เลยดันราคาขึ้นมานะครับรวมไปถึงว่าในส่วนของกรอบที่เขาลงมา test นะครับในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์เองอะครับก็คือเป็นกรอบตรงโซนแถวๆนี้ครับ เป็นกรอบโซนในอดีตก็คือโซนเนี้ย โซนที่ลงมา test นะครับก็คือจุดเนี้ย102เหรียญ.38 จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ราคาสะสมแรงซื้อแล้วดันเบรกขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับ ลงมา test แล้วไม่หลุดนะครับตรงนี้ก็เลยดันราคากลับขึ้นมาแต่ทั้งนี้ว่าจะแข็งค่าต่อไหมก็ต้องดูครับในกรอบของส่วนโซนเนี้ยที่เขาปรับตัวแล้วก็หลุดปรับตัวหลุดลงมาดังนั้นถ้าจะขึ้นต่อจะต้องเบรกมากกว่า 103.18 ขึ้นไปให้ได้ครับเพื่อขึ้นต่อหรือแข็งค่าต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็เป็นไม่ได้ครับที่ค่าเงินดอลลาร์อาจจะสลับอ่อนค่ากลับลงมาอีกครั้งหนึ่งครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ 35.69 นะครับก็โดยรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทก็อ่อนค่าเด้งกลับขึ้นมานะครับหลังจากที่แข็งค่าแล้วก็ลงไป test แถวๆช่วง 35.30 นะครับหรือมา test ในส่วนของกรอบเดิมนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็คือกรอบในส่วนของโซนนี้จะเป็นโซนที่ค่าเงินบาทนะครับฟอร์มตัวโซนนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับยก low ขึ้นเรื่อยๆนะครับ high แล้วก็ อ่อนค่ากลับขึ้นไปนะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยราคาล่าสุดก็ลงมา test นะครับในช่วง 35.30 โซนนี้ลงมาแล้วไม่หลุดตรงนี้ก็มีแรงซื้อหรือดันกลับขึ้นมาอ่อนค่ากลับขึ้นมาแต่อ่อนค่าขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับค่าเงินบาทว่าจะอ่อนค่าต่อหรือไม่ก็ต้องดูครับในส่วนของกรอบที่เขาหลุดลงมาครับก็คือกรอบนี้ จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่เขา เคลื่อนไหวด้านบนถูกไหมครับพยายามอ่อนค่าขึ้นไปเนี่ยอ่อนค่าขึ้นไปมากกว่า36บาทเนี่ยดันขึ้นไปไม่ได้ ดันขึ้นไปไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เริ่มปรับกดลงมาปรากฏมาตรงนี้หลุดนะครับตรงนี้ก็เลยดันราคาเนี่ยแข็งค่ากลับลงมาและปัจจุบันเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาแล้วก็ต้องดูครับว่าจะสามารถที่จะดันในส่วนของตัวกรอบอะครับที่เขาหลุดลงมาเนี่ยครับ กรอบเนี่ย ถูกไหมอันนี้ sideway แล้วก็ลงมาถูกไหมอันนี้ขึ้นมา test ณปัจจุบันละก็ต้องดูว่าจะฟอร์มตัวเนี่ยแล้วเบรกขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกมากกว่า 35.80 หรือ 90 ขึ้นไปได้ก็อาจจะอ่อนค่าต่อครับแต่ถ้ายังดันไม่ได้นะครับตรงนี้ดันขึ้นไปไม่ได้ก็มีโอกาสครับสำหรับตัวค่าเงินบาทที่จะสลับหรือแข็งค่ากลับมา test ในส่วนของโซนแนวรับได้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าต้องดูว่าโซนเนี้ยลงมาแล้วหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปแต่โดยรวมถือว่าตรงเนี้ยต้องผ่านเบรกขึ้นไปให้ได้ครับถ้าเบรกไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะแข็งค่ากลับลงมาครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ 2,159 เหรียญนะครับขึ้นมา test เกือบ 2,160 เหรียญนะครับหลังจากที่ระหว่าง เมื่อคืนนะครับราคามีการปรับตัวย่อกลับลงมานะครับแล้วก็มา test ในช่วงแนวรับ 2,150 เหรียญตรงนี้ไม่หลุดนะครับก็ มีแรงซื้อกลับเข้ามาสลับเล็กน้อยแล้วก็พยายามดันราคากลับขึ้นมาแต่ก็ยังเบรกในจุดกรอบที่ราคาเนี่ยหลุดลงมาไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ ในช่วงระหว่างวันเองก็ดีนะครับในช่วงเมื่อวานนะครับจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยก่อนหน้าครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นไปทำไฮช่วง 2,195 เหรียญโซนนี้ครับขึ้นมาแล้วไม่ผ่านมีการปรับลงมาแล้วก็รอบหลังเนี่ยพยายามดันขึ้นมาก็มาเพียง 2,188 ตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาถ้าตีเป็นกรอบนะครับเขาก็สะสมแรงซื้อเหมือนว่าก็พยายามดันขึ้นไปเนี่ยแล้วระหว่างวันตรงโซนเนี้ยไม่สามารถที่จะเบรกกลับขึ้นไปมากกว่า 2,195 เหรียญได้ครับตรงนี้ก็เลยโดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมาแล้วถ้าเราดูตรงนี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่าตรงกรอบแนวเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับถูกไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยไม่หลุดถูกไหม sideway sideway จนกระทั่งตรงเนี้ยหลุดลงมาแล้วก็ดันพยายามดันกลับขึ้นมาตรงเนี้ย 2,100 เกือบ 2,184 เหรียญขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่านก็โดนแรงขายเงี้ยก็เลยทำให้ราคาทองคำอะครับตรงนี้ก็มองว่าในส่วนของแรงซื้อเนี่ยอาจจะเริ่มบางลงหรือแผ่วลงนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปทำไฮใหม่ได้เราก็จะเห็นนะที่ยิ่งดูภาพราย4ชั่วโมงก็จะเห็นว่าเนี่ยเคลื่อนไหวเนี่ยไม่สามารถเบรกกลับขึ้นไปได้ครับตรงนี้ก็เลยโดนกดลงมาแต่เมื่อกดลงมาแล้วเนี่ยก็ลุ้นต่อครับว่าจะสามารถยืนแนวรับได้ไหมจะหลุดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเนี่ยราคาเริ่มมา test กรอบตรงนี้แล้วนะครับณปัจจุบันเห็นว่าเป็นกรอบที่ราคาดีขึ้นมาแล้วก็มา sideway ตรงนี้แล้วก็ดีขึ้นไป นะครับก็คือยก low ขึ้นไปครับ low high แล้วก็เบรกขึ้นไปแล้วณปัจจุบันก็มา test แล้วณโซนนี้ก็ต้องดูครับว่าจะสามารถที่จะฟอร์มตัวแล้วเบรกกลับขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกกลับขึ้นไปได้ก็อาจจะขึ้นต่อแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับหรือขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน 2,170 เหรียญก็อาจจะย่อกลับลงมาก่อนนะครับดังนั้นสำหรับต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบครับที่ถือซื้อไปแล้วถ้าราคามีการดีดกลับขึ้นมาก็ยังคงแนะนำให้แบ่งขายทยอยขายทำกำไรก่อนครับเพราะยังมีกรอบโซนแนวต้านตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยเพราะเป็นโซน high เดิมนะครับ high ก่อนหน้านี้ที่ราคาขึ้นไป 2,195 เหรียญดังนั้นถ้าราคาจะขึ้นต่อจะต้องเบรกขึ้นไปให้ได้ดังนั้นจุดแรกๆเนี่ย 2,170 นะครับ 36,550 ขายก่อนครับ 2,180 36,720 ก็แบ่งหรือทยอยขายยกเว้นว่าสามารถเบรกกรอบตรงนี้ได้ครับเบรกได้อะ ถ้าเบรกได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับอาจจะขึ้นต่อแต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อกลับลงมาแต่ถามว่าย่อกลับมาแล้วจะมีโอกาสหลุดต่อไหมก็ต้องดูอย่างนี้ครับว่าณปัจจุบันเนี่ยคือ test ตรงนี้แล้วถูกไหมครับ test กรอบเดิมที่ราคาเคยสะสมแรงซื้อตรงนี้บ่งบอกคือถ้าใจดีต้องยืนให้ได้แล้วก็เบรกขึ้นไปนะครับแต่ถ้าฟอร์มตัวไม่ได้ถ้าดันขึ้นไปไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะย่อแต่ย่อแล้วจะหลุดต่อไหมก็ต้องดูตรงนี้ครับ ทีละ step ถ้าเราตีกรอบเนี่ยนั่นผมจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับ ถ้าเราตีนะ ตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ให้ดูเนี่ย ราคาเนี่ยมันคือมีการเบรกถูกไหมครับฟอร์มตัวพักตัวแล้วก็เบรกพักตัวเบรกพักตัวเบรกถูกไหมครับคือยก low ยก high ขึ้นไปเบรกดังนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าไอ้จุดพวกเนี้ยเขามีแรงซื้ออยู่อะครับ ตีกรอบไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับคร่าวๆดูจุดแนวรับอะครับตรงเนี้ยหรือตีกรอบด้านบนนี้ด้วยก็ได้ครับตรงเนี้ยก็คือเป็นกรอบที่เขาสะสมแรงซื้อดีดกลับสะสมแรงซื้อดีดกลับ นะครับถ้าเรายิ่งมาดู ในส่วนของกราฟราย1ชั่วโมงครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงโซนเนี้ย เขาดันขึ้นมาถูกไหมครับสะสมแรงซื้อดีดกลับ สะสมแรงซื้อแล้วก็ดีดเบรกขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าราคามีการปรับตัวลงมาครับ ก็คือไม่ควรหลุดต่ำกว่ากรอบพวกนี้ครับ ผมให้ประมาณนี้ครับก็เนี่ยช่วง 2,130 2,100 ถ้าตีมกลมนะ120 2,130 ถึง 2,120 นะครับถ้าหลุดจาก 2,120 ลงมาก็เนี่ยตั้งแต่ 2,120 ถึง 2,110 คือกรอบพวกนี้เป็นจุดสำคัญว่าลงมาแล้วถ้าสมมุติยืนได้อะยืนได้นะก็ดีดกลับขึ้นไป แต่ถ้าจะให้ดีถ้าโซนใกล้ๆก่อนนะครับก็คือโซนเนี่ยครับ 2,150 2,140 ในวันเต็มที่ 2,130 ก็คือราคาอยู่ประมาณสัก 36,060 เป็นจุดลุ้นในการเข้าซื้อว่าลุ้นว่าดีดกลับขึ้นไปครับดังนั้นใครที่รับความเสี่ยงได้นะครับเล่นรอบขายแล้วรอซื้อนะครับ 2,150 36,360 36,220 กับ 2,140 แล้วก็เต็มที่นะครับไม่ควรหลุดต่ำกว่า 2,130 36,000 กับ 60 ใครที่เล่นได้เพียงแค่ไม้เดียวนะครับถือได้ไม้เดียวไม่สามารถเฉลี่ยได้ก็ ต้องพิจารณาครับเลือกโซนแถวๆเนี้ย 2,140 2,000 เต็มที่ไม่ควรหลุดต่ำกว่านี้ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ อาจจะต้องพิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนแต่ถ้าใครถือได้มากกว่า1ไม้จะรอเฉลี่ยไม้ก็อาจจะเป็นจุดช่วง 2,140 2,130 หรือถ้ายังมองแพงอยู่300เนี่ย 36,360 ก็อาจจะรอช่วง 36,220 2โซนเนี้ยครับลุ้น2โซนเนี้ยไม่ควรหลุดต่ำกว่านี้นะครับไม่ควรหลุดต่ำกว่ากรอบที่ผมว่าส่วนใครที่เล่นระยะกลางๆก็อาจจะต้องรอนิดนึงครับว่าลงมาแล้วหลุดโซนพวกนี้หรือเปล่าถ้าไม่หลุดอาจจะทยอยค่อยๆเก็บนะครับเต็มที่ภาพ ถ้าภาพใหญ่เลยช่วงที่ยังยืนช่วง 2,100 เหรียญอยู่เนี่ยก็คือไม่ควรหลุดต่ำกว่า 2,110 เหรียญก็คือเป็นจุดที่ราคาเนี่ยครับเขาเบรกขึ้นมาตรงเนี้ยมันไม่ควรหลุดแต่ถ้าหลุดตรงนี้มันมีโอกาสอาจจะปรับลงมาข้างล่างได้อยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็สรุปนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำหลังจากที่ ขึ้นปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องราคาตอนนี้ก็เริ่มแผ่วๆแรงซื้ออาจจะเริ่มบางเริ่มแผ่วแรงขายอาจจะมากกว่านะครับตรงนี้ก็ลุ้นว่าถ้าราคามีการย่อหรือปรับฐานลงมาก็ลุ้นที่จะยืนในกรอบที่แจ้งไปนะครับตรงนี้ลุ้นแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมแล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับที่วิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้นะครับการลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงครับอย่าลืมตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ทุกครั้งครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย